บทที่ 54 ความกังวลของท่านพ่อ มือของเย่หานกำลังกวนโอสถที่อยู่ในหม้อหลอมอยู่ในขณะนี้ ในตอนที่เขากำลังกวนไปเรื่อยๆอยู่นั้น ยาเม็ดที่อยู่ในหม้อหลอมก็เริ่มเรืองแสงออกมาจางๆ เอาล่ะ เย่หานตะโกนขึ้นและทันใดนั้น แสงเหล่านั้นก็ได้จางหายไป เหลือเพียงแต่ยาเม็ดสีเขียวเข้มเท่านั้น เย่หานได้หยิบมันขึ้นมาดูอย่างละเอียดก่อนที่จะถอนหายใจ เฮ้อ ดูเหมือนว่าข้าจะมั่นใจเกินไป ไม่คิดเลยว่าการคิดค้นยาชนิดใหม่แบบนี้จะยากกว่าที่คิดเยอะ ข้าจะสามารถคิดค้นยาตัวใหม่สำเร็จจริงๆใช่ไหม เอาล่ะอีกครั้ง เย่หานโยนยาเม็ดที่เพิ่งปรุงเสร็จทิ้งไปพร้อมกับเริ่มลงมือหลอมอีกครั้ง แม้จะมองผ่านๆก็เห็นได้ชัดว่าเย่หานดูผอมและโทรมไปมาก เขากำลังคิดค้นโอสถชนิดใหม่อยู่โดยไม่ได้หลับไม่ได้นอนถึง3 วัน 3 คืน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับหอโอสถ ไม่ให้ต้องล้มละลาย แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนมันก็ไร้ผลอยู่ดี แม้ว่ายาทลายแก่นแท้จะไม่ใช่ยาระดับสูงอะไร แต่มันก็เป็นยาระดับหนึ่งที่ดีที่สุดในรอบหลายปีมานี้ ดังนั้นการที่จะคิดค้นตัวยาที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้ รวมไปถึงต้องมีประสิทธิภาพเหนือกว่ายาประสานแก่นแท้อีกด้วย มันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ฮึ ประสบการณ์นับสิบสิบปีของข้าก็ไม่อาจช่วยข้าได้งั้นหรือ แม้จะพยายามแค่ไหน แต่ผลที่ได้ก็เหมือนเดิม ความพยายามทั้งหมดของข้าสุดท้ายก็ไร้ค่า เย่หานถอนหายใจอย่างสิ้นหวัง แต่จู่ๆภาพของเย่หยวนผู้เป็นลูก ก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันในใจของเย่หาน เมื่อนึกถึงภาพลูกชายอันเป็นที่รักขึ้นมา เขาก็มีกำลังใจขึ้นอีกครั้ง หากข้ายอมแพ้ตอนนี้ล่ะก็ แล้วใครกันที่จะสนับสนุนลูกชายของข้าแทนข้าต่อไป แถมในตอนนี้ลูกชายของข้าก็เป็นศิษย์ของเซียนในฝันท่านนั้น เย่หานในตอนนี้ได้รู้ข่าวเกี่ยวกับการประลองความเป็นและความตายแล้ว และในตอนที่เขาได้ยินว่าลูกชายของเขาสามารถชนะผู้ที่มีพลังระดับ 5 ได้ เขาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เขายังไม่ทราบว่าเย่หยวนได้สำเร็จพลังระดับ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ผ่านการทดสอบเลื่อนระดับถึง 3 ระดับด้วยกัน จึงทำให้เย่หยวนกลายมาเป็นศิษย์ระดับปฐพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดิมทีเย่หานเป็นคนร่าเริงและไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาใดๆ และบรรพบุรุษตระกูลเย่แต่ละคนก็ต่างพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายมานับไม่ถ้วน แต่บรรพบุรุษของพวกเขาก็ยังสามารถฝ่าฟันสิ่งเหล่านั้นมาได้ ดังนั้นเย่หานจึงต้องทุ่มเทเพื่อฝ่าฟันปัญหาเหล่านี้ให้ได้เช่นกัน บางทีเจตจำนงของผู้นำตระกูลเย่อาจได้สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับเย่หาน หากไม่สามารถฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้ แล้วใครกันที่จะส่งทอดเจตจำนงเหล่านี้ไปยังเย่หยวนล่ะ เมื่อเขานึกถึงลูกของตนจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเย่หยวนดังขึ้นอยู่นอกประตู ท่านพ่อ นี่ข้าเอง ขอเข้าไปได้หรือไม่ หัวใจของเย่หานสั่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงลูกชายของตน เมื่อได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบเดินไปเปิดประตูโดยทันที ท่านพ่อข้าได้ยินมาว่าพักนี้ท่านเอาแต่เก็บตัว นี่ข้ามารบกวนหรือไม่ เย่หยุนได้โค้งคำนับเย่หานและได้เอ่ยปากถามขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รบกวนข้าเลยแม้แต่น้อยหยวนเอ๋อไหนๆเจ้าก็กลับมาแล้ว เอาเรื่องอื่นๆโยนทิ้งไปก่อน เข้ามาคุยในห้องหลอมกันข้าอยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้นในสำนักด้านหวูบ้าง จากนั้นเย่หานก็รีบพาลูกของตนเข้าไปอย่างตื่นเต้น ในตอนที่เย่หยวนเข้าไปยังห้องหลอม เขาก็ได้กลิ่นสมุนไพรและโอสถฟุ้งเต็มห้อง เขารู้ได้ทันทีว่า พ่อของเขาคงหมกมุ่นอยู่กับการคิดค้นโอสถทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอน หยวนเอ๋อข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้ประลองความเป็นและความตายกับลูกคนใช้ของตระกูลหวัง ถ้าจำไม่ผิดคนแซ่เฟยใช่หรือไม่ แถมเจ้าเองก็สังหารเขาได้โดยมีพลังเพียงระดับ3เท่านั้น เจ้านี่มัน น่ะ นี่เจ้าสำเร็จระดับ4แล้วหรือ ในทีแรกเย่หานดีใจมากที่ลูกกลับมาจนไม่ได้สังเกตพลังของลูกตนเอง แต่ในตอนที่กำลังนั่งคุยกันกับลูกของตนอยู่ จู่ๆเขาก็สัมผัสถึงพลังที่แข็งแกร่งขึ้นได้ทันที สามารถสำเร็จอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ4ได้ โดยที่เขาไม่ได้ช่วยเหลือใดๆเลย ฮ่าฮ่าไม่ใช่เพียงแค่นี้ท่านพ่อ เพียง 2-3 วันที่ผ่านมาข้ายังไปสอบเลื่อนระดับมา แถมข้าก็สอบผ่านทั้ง3ระดับภายในครั้งเดียวอีกด้วย ในตอนนี้ข้าได้เป็นศิษย์ระดับปฐพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย่หยวนไม่ได้แสดงท่าทีภูมิใจแต่อย่างใด เขาได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆที่เขากล่าวแบบนี้ก็เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พ่อของตน เห็นได้ชัดว่าพ่อของเขาทั้งผอมแห้งและดูโทรมอย่างมาก แม้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดถึงเพียงไหนก็ตาม เขาก็คงทำได้แค่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด อย่างน้อยๆ เขาหวังว่าพ่อของเขาเมื่อได้ยิน พ่อของเขาจะรู้สึกดีขึ้นบ้าง ตามที่คาดไว้ เมื่อเย่หานได้ยินแบบนี้ เขาก็มีสีหน้าที่กระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณที่ห่วงใยลูกของข้า ในอนาคตเจ้าจะต้องกลายเป็นผู้ทรงอำนาจเป็นแน่ เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น ลูกของข้าก็สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมานับไม่ถ้วน หลังจากที่เขาโห่ร้องด้วยความดีใจอยู่พักหนึ่ง เขาก็ค่อยๆเงียบลง แม้จะเงียบลงแล้ว แต่ความสุขที่เขารู้สึกตอนนี้มันมากเกินกว่าที่เขาจะเก็บมันไว้ได้ ทันใดนั้นเย่หานก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้ และได้เอ่ยปากถามขึ้นทันทีว่า หยวนเอ๋อการที่เจ้าสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ความเร็วขนาดนี้มันจะส่งผลเสียต่อเจ้าในอนาคตหรือไม่ เมื่อเย่หานนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ เขาก็มีสีหน้าที่กังวลขึ้นในทันที เขาไม่อยากให้ลูกของตนพิการเนื่องจากสิ่งพวกนี้ การฝึกฝนศาสตร์แห่งการต่อสู้นั้นมุ่งเน้นไปที่การเจริญเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป และจะต้องฝึกด้วยความระมัดระวัง การบ่มเพาะพลังที่เกินตัวนั้นเป็นข้อห้ามที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง หากสนใจแต่พลังจนไม่สนใจรากฐานที่มั่นคง ในอนาคตอาจส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของผู้ฝึกโดยตรงได้ การพัฒนาของเย่หยวนมันเร็วเกินไปมาก ในฐานะผู้เป็นพ่อ เขากังวลว่ารากฐานของเย่หยวนจะไม่มั่นคงเท่าที่ควร และอาจจะเกิดผลกระทบอันร้ายแรงต่อตัวลูกชายของเขาในอนาคตเป็นได้ อย่ากังวลไปเลยท่านพ่อ ข้ารู้ดีว่าตัวข้ากำลังทำอะไรอยู่ ข้ารู้ถึงขีดจำกัดของร่างกายตนเองดี ดังนั้นจึงกล้าที่จะบ่มเพาะพลังขนาดนี้ ร่างกายของข้าในตอนนี้แม้จะบ่มเพาะพลังจนถึงระดับ7หรือ8มันก็ไม่อาจสร้างปัญหาใดๆได้เลย เย่หยวนตอบกลับทันที หลังจากได้ยินเย่หยวนอธิบาย เย่หานก็ดูสงบลง แม้ว่าลึกๆแล้วเขาก็ยังเป็นห่วงอยู่เล็กน้อยก็ตาม บางทีท่านเซียนที่เข้าฝันลูกของเขา อาจมีเทคนิคลับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ไม่เกิดผลกระทบต่อการบ่มเพาะพลังก็เป็นได้ ข้าเข้าใจแล้ว แต่เหตุใดเจ้าถึงกลับมาเมืองหลวงล่ะ หรือว่าทรัพยากรในการบ่มเพาะพลังไม่เพียงพอกัน เรื่องการสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถเย่หยวนเพิ่งทราบเมื่อวานนี้ ดังนั้นเย่หานยังไม่รู้เรื่องที่เย่หยวนจะเข้าร่วมการสอบนี้แน่นอน ในอีก4วันข้างหน้าจะมีการสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถแบบกลุ่ม ที่จัดขึ้นโดยสมาคมนักหลอมโอสถ ที่ข้ากลับมาก็เพื่อจะเข้าร่วมการสอบนี่แหละ สอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถหรือ แม้เจ้าจะสามารถปรุงยาบำรุงหัวใจเป็นก็เถอะ แต่นี่เป็นถึงการสอบเลื่อนระดับ มันไม่ใช่ว่าการปรุงโอสถเป็นเล็กๆน้อยๆ แล้วเจ้าจะสามารถผ่านการสอบได้หรอก หยวนเอ๋อ ประสบการณ์ของเจ้ายังน้อยเกินไป เจ้ามั่นใจแล้วงั้นหรือคำพูดของเย่หานมันแสดงให้เห็นว่า เย่หยวนคงสอบตกแน่นอน แม้ว่าเย่หยวนจะสามารถปรุงยาบำรุงหัวใจขึ้นมาได้ก็ตาม คนที่รู้จักเขาดีที่สุดก็คงมีแต่พ่อของเขาเท่านั้น ในอดีตเย่หยวนไม่เคยคิดที่จะมาเรียนรู้หรือฝึกฝนการหลอมโอสถเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ฝึกฝนหลอมโอสถระดับหนึ่งก็ยังไม่เคยสักครั้ง ดังนั้นพ่อของเขาจึงคิดว่าเย่หยวนจะเอาอะไรไปสู้กับคนที่ฝึกหลอมโอสถมาเป็นพันๆครั้งกัน ภายในเวลาที่ยังเหลือนี้ข้าจะใช้มันฝึกฝนด้วยความตั้งใจ ข้าคิดว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไร เย่หยวนตอบกลับพร้อมกับรอยยิ้ม งั้นก็ดี จงใช้เวลาที่เหลือเพื่อฝึกฝนให้เต็มที่ และเมื่อถึงวันสอบ เจ้าก็จงทำให้มันดีที่สุด เย่หานพูดให้กำลังใจ เย่หยวนพยักหน้าและจู่ๆก็ถามขึ้นว่า ท่านพ่อ ข้ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นหมดแล้ว ท่านกำลังกังวลเรื่องยาประสานแก่นแท้ใช่หรือไม่ จึงทำให้พ่อต้องมานั่งอดหลับอดนอนเพื่อแก้ไขปัญหาแบบนี้ เมื่อได้ยินเย่หยวนถามเช่นนี้สีหน้าของเย่หานก็ซีดลงในทันที แต่เขาก็ยังคงฝืนยิ้มอยู่ในขณะนี้ พร้อมกล่าวว่า หยวนเอ๋อ เจ้าก็ตั้งใจฝึกฝนและร่ำเรียนในสำนักให้ดีก็พอ อย่างเจ้าหวังตงไห่มันจะทำอะไรพ่อได้ ก็เห็นกันอยู่ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา และตอนนี้ก็เช่นกัน ใช่แล้ว ในตอนนี้ก็เช่นกัน เย่หยวนถอนหายใจและพูดว่า ท่านพ่อ ข้าไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ การโกหกของท่านมันไม่เนียนเอาเสียเลย เมื่อได้ยินดังนั้น เย่หานก็เผยสีหน้าที่อึดอัดใจออกมา จริงๆแล้วก็มีปัญหา ปัญหาเล็กน้อยเท่านั้นแหละ ท่านพ่อ ท่านเซียนในฝันเคยบอกสูตรยาหนึ่งให้กับข้า มันเป็นยาประเภทเพิ่มพลังเช่นกัน และมันชื่อว่ายาทลายลมปราณ ประสิทธิภาพของยาตัวนี้นั้นเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้หลายเท่าตัวนัก และข้าเองก็เชื่อว่ายาตัวนี้นี่แหละ ที่จะช่วยพวกเราให้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ เย่หยวนกล่าวอย่างจริงจัง เหนือกว่าหลายเท่าเลยงั้นหรือ นี่เจ้าคงกำลังพูดถึงยาระดับ2ใช่หรือไม่ มันไม่มีประโยชน์หรอก เย่หานส่ายหน้า เขาไม่คิดว่าจะมียาระดับหนึ่งชนิดไหนที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้หลายเท่าแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม เย่หยวนได้ส่ายหน้าพร้อมตอบกลับว่า ไม่ใช่ระดับ2มันเป็นเพียงยาระดับหนึ่งเท่านั้น ฮะ ยาระดับหนึ่งแถมยังเหนือกว่าหลายเท่าอีกด้วย ปะ เป็นไปไม่ได้ ดวงตาของเย่หานเบิกกว้างขึ้นทันทีที่ได้ยิน พร้อมกับเผยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง บทที่ 55 กระทบถึงจิตใจ การคิดค้นสูตรยาที่เหนือกว่ายาทลายแก่นแท้นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แม้แต่เย่หานที่เป็นถึงเซียนโอสถ แต่เขาก็เป็นเพียงเซียนโอสถระดับต่ำ ดังนั้นเขาไม่มีความสามารถพอที่จะคิดค้นสูตรยาที่เหนือกว่าได้เลย เห็นได้ชัดว่าปัญหาในครั้งนี้มันท้าทายเขาถึงเพียงใดสำหรับการสร้างโอสถระดับหนึ่งขึ้นมาใหม่โดยมีประสิทธิภาพเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้หลายเท่า แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น และคฤหาสน์ดวงดาวก็ยังสามารถคิดค้นยาประสานแก่นแท้ขึ้นมาได้อีก แม้จะมากกว่าครึ่งเท่าก็ตาม แต่มันก็มากพอที่จะสร้างความกดดันอันมหาศาลให้กับเย่หานได้ แต่ในตอนนี้ความฝันนั้นได้เป็นจริงแล้ว ทันทีที่เย่หานได้ยินเขาก็ตกตะลึงอย่างมาก นับตั้งแต่ที่เย่หานก้าวสู่เส้นทางแห่งโอสถ เขาไม่เคยได้ยินเลยว่าจะมีโอสถระดับหนึ่งชนิดใดที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้ถึงหลายเท่าในทศวรรษที่ผ่านมา เขารู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ทันทีที่เย่หยวนกล่าวว่ายาทลายลมปราณนั้นเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้ถึงหลายเท่า ภายในความคิดของเย่หานมันได้ขัดแย้งและสับสนอย่างมากในตอนนี้ สมองของเขาบอกว่าเย่หยวนโกหก แต่หัวใจเขากลับบอกว่าเขาสามารถเชื่อใจลูกของตนได้ ดังนั้นเขาควรจะเชื่ออะไรล่ะ หลังจากนั้นเย่หยวนก็สูดหายใจลึกๆและหลับตาครุ่นคิดครู่หนึ่ง จากนั้นก็ได้ลืมตาและถามเย่หยวนว่า หยวนเอ๋อ เจ้าไม่ได้หลอกพ่อคนนี้ใช่หรือไม่ เมื่อเย่หยวนได้ยินแบบนั้น เขาเพียงแค่ยิ้มและตอบว่า แล้วทำไมท่านถึงไม่ลองพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยล่ะ ท่านพ่อ เย่หานลุกขึ้นในทันทีที่ได้ยิน จากนั้นเขาก็ลากเย่หยวนไปในทันที แล้วจะมัวรอช้าอะไรอยู่ เอาล่ะ ไปห้องปรุงกันดีกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนท่านพ่อ ข้ายังมีอีกเรื่องที่ต้องบอกท่าน เย่หยวนได้รั้งพ่อของตนเอาไว้ก่อน ไว้ปรุงยาเสร็จก็ยังไม่สาย ค่อยคุยกันหลังจากปรุงก็ได้มิใช่หรือ ตอนนี้เย่หานตื่นเต้นจนไม่สามารถรอไหวแล้ว ปัญหาในตอนนี้มันเกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของหอโอสถโดยตรง ดังนั้นแม้ภายนอกเย่หานจะดูนิ่งขรึม แต่ภายในใจเขาตื่นเต้นจนอยู่ไม่สุขแล้ว หอโอสถมันเป็นดั่งครึ่งชีวิตของเขาไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะสุขหรือทุกข์ ส่วนใหญ่ก็มักจะเกี่ยวข้องกับหอโอสถทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อเขาทราบหนทางที่จะต่อลมหายใจของหอโอสถแล้ว เขาจึงกระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก แม้จะเป็นแบบนั้นแต่เย่หยวนก็ดูไม่มีความกังวลเลย เขาได้ดึงพ่อของเขากลับมา แล้วให้ท่านนั่งลงก่อน พร้อมกล่าวว่า ยาทลายลมปราณมันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ข้ายังมีสูตรยาอีกนับไม่ถ้วนที่ท่านเซียนสอนข้ามา และสิ่งที่ข้าจะกล่าวต่อไปนี้มันสำคัญกว่ามาก ใจเย็นแล้วฟังข้าก่อนท่านพ่อ เย่หานงงงวยเล็กน้อย สำคัญกว่าเรื่องการช่วยหอโอสถอีกงั้นหรือ เข้าใจแล้ว ไม่เป็นไร เจ้ากล่าวมาเลย ข้าฟังอยู่ เย่หยวนนั่งลงและกล่าวอย่างจริงจังว่า มีหลายสิ่งอย่างมากที่ท่านเซียนสอนข้ามา และข้ามีสองวรยุทธ์ที่จะมาถ่ายทอดให้ท่านต่อ วรยุทธ์แรกมีชื่อว่าก้าวเซียนบูรพา และอีกอันชื่อว่า พันวิญญาณแผ่ไพศาล และข้าเชื่อว่าท่านพ่อจะสามารถสลับสับเปลี่ยนวรยุทธ์การบ่มเพาะทั้งสองได้อย่างคล่องแคล่วได้ในอนาคต เมื่อท่านสำเร็จวรยุทธ์เหล่านี้ ท่านจะมองนิกายเมฆาราตรีเป็นเพียงนิกายเล็กๆแห่งหนึ่งไปเลยทันที เมื่อได้ยินชื่อวรยุทธ์ทั้งสองที่ลูกชายของตนกล่าวมานั้น เย่หานก็ตกใจอย่างมาก เขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นั้นยิ่งใหญ่กว่าเรื่องยาทลายลมปราณเสียอีก พันวิญญาณแผ่ไพศาลเป็นวรยุทธ์บ่มเพาะจิตวิญญาณงั้นหรือ เย่หานกล่าวมาด้วยน้ำเสียงที่สั่น เห็นได้ชัดเลยว่าเขากำลังตื่นเต้นอย่างมาก เย่หานไม่รู้ว่าวรยุทธ์เก้าเซียนบูรพามันคืออะไร แต่ทันทีที่ได้ยินชื่อ วรยุทธ์พันวิญญาณแผ่ไพศาล เขารู้สึกได้ทันทีว่ามันจะต้องเกี่ยวกับการบ่มเพาะจิตวิญญาณเป็นแน่ ไม่รู้จะใช้คำใดมาอธิบายได้เลยว่า วิธีการบ่มเพาะจิตวิญญาณมันล้ำค่าถึงเพียงใดในรัฐฉินแห่งนี้ เพียงแค่วิธีการบ่มเพาะจิตวิญญาณระดับต่ำสุด มันก็สามารถสร้างพายุเลือดได้แล้วตั้งแต่เริ่มฝึก ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีค่ามากจนไม่อาจประเมินมูลค่าได้เลยสำหรับนักสู้ การที่มีวิธีบ่มเพาะพลังเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป และสิ่งที่ทำให้แต่ละวิธีแตกต่างและมีมูลค่าก็คือ คุณภาพ แต่บางสิ่งที่เรียกว่าวิธีบ่มเพาะจิตวิญญาณนั้นมันเป็นอะไรที่หายากมากๆ บางคนแม้จะใฝ่หามาทั้งชีวิต แต่ไม่ได้ก็ยังมี เมื่อนำการบ่มเพาะพลังธรรมดาธรรมดาเปรียบเทียบกับการบ่มเพาะจิตวิญญาณแล้ว การบ่มเพาะจิตวิญญาณเป็นอะไรที่ลึกลับและซับซ้อนมากกว่ามาก เรียกได้ว่าการที่จะใช้วรยุทธ์การบ่มเพาะจิตวิญญาณได้อย่างคล่องแคล่ว มันยังยากยิ่งกว่าการขึ้นสวรรค์เสียอีก ตั้งแต่อดีตกาลสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเดียวในการเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือ พลังจิตวิญญาณ และการที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่จิตวิญญาณก็มีอยู่หนทางเดียวคือ การบ่มเพาะมัน ดังนั้นจึงมีคนกลุ่มหนึ่งได้สร้างวรยุทธ์การบ่มเพาะวิญญาณขึ้น และนำมาบ่มเพาะจิตวิญญาณของพวกเขาเองจำนวนวรยุทธ์การบ่มเพาะจิตวิญญาณนั้นมีน้อยอย่างมาก เรียกได้ว่ามี1 ใน 100,000ของวรยุทธ์การบ่มเพาะพลังทั่วๆไป ความหายากของมันอยู่เหนือกว่าจินตนาการของทุกๆคน อย่างไรก็ตาม จุดเด่นของการบ่มเพาะจิตวิญญาณไม่ได้อยู่ที่พลังทางกายภาพหรือพลังปราณแต่มันคือความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณล้วนๆ และในความเป็นจริง ความแข็งแกร่งของวิญญาณมันมีผลกระทบต่อพลังปราณของนักสู้ไม่น้อยเลย กลุ่มคนที่ต้องการวิธีการบ่มเพาะจิตวิญญาณที่สุดคงหนีไม่พ้นนักหลอมโอสถ แล้วอะไรคือนักหลอมโอสถ นักหลอมโอสถคือผู้ที่คิดค้นและปรุงโอสถต่างๆ อย่างไม่มีสิ้นสุด และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักหลอมโอสถคืออะไร แน่นอนว่าสมาธิ หรือความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณนั่นเอง นั่นหมายความว่าหากเหล่านักหลอมโอสถมีวิธีการบ่มเพาะจิตวิญญาณแล้วก็ จะสามารถยกระดับความสามารถของทางนิกายให้แข็งแกร่งขึ้นได้ในทันที ลองนึกภาพตามว่า ภายในนิกายนิกายหนึ่ง มีผู้คนที่มีพลังอยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณอยู่จำนวนมาก แต่พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้สักคน เนื่องจากขีดจำกัดของความสามารถพวกเขาเอง และถ้าหากเหล่านักหลอมโอสถได้รับวิธีการบ่มเพาะจิตวิญญาณขึ้นมาแล้วก็ เหล่านักหลอมโอสถก็จะสามารถคิดค้นโอสถที่จะทลายขีดจำกัดเหล่านั้นของพวกเขาได้ และผลที่ตามมาคือ ผู้คนก็ต่างแข็งแกร่งขึ้นอย่างทวีคูณภายในเวลาอันสั้น และหากเป็นแบบนั้น นิกายนั้นจะน่ากลัวขนาดไหน น้อยคนนักที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งนักหลอมโอสถได้ แต่การที่จะประสบความสำเร็จในด้านนี้มันยากยิ่งกว่า ที่บอกว่าน้อยคนนักที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ได้เพราะศิษย์ในด้านโอสถระดับหนึ่งดาว ซึ่งเรียกกันว่าผู้ช่วยนักหลอม จะมีความแข็งแกร่งของจิตใจต่ำมาก แต่บางคนแม้จะมีความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณที่สูง แต่พลังตนเองอยู่เพียงอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณก็มี แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยนักหลอมโอสถระดับเซียนโอสถได้ จะต้องมีความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณที่สูงมาก นั่นเป็นเพราะจะต้องช่วยเซียนโอสถในด้านการหลอมโอสถอย่างน้อย ระดับ2ขึ้นไป ดังนั้นหากมีจิตวิญญาณที่อ่อนแอ มันก็จะมีโอกาสล้มเหลวสูงมากแม้จะมีผู้ช่วยก็ตาม เรียกได้ว่าความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณนั้นเป็นตัวสกัดดาวรุ่งนักหลอมโอสถผู้มีพรสวรรค์ไปแล้วมากมายหลายล้านคน ทุกครั้งที่เหล่านักสู้ได้สำเร็จการบ่มเพาะพลัง และไปยังระดับที่สูงขึ้น พวกเขาจะได้รับพลังปราณและพลังกายภาพที่มากขึ้นไปด้วยจากสวรรค์พิภพ จริงๆมันคือปัตตภีและสวรรค์แต่สวรรค์พิภพมันดูเท่กว่า แต่มันแตกต่างกับการบ่มเพาะจิตวิญญาณโดยสิ้นเชิง แม้ว่าจิตวิญญาณจะแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็ใช่ว่าพลังปราณและพลังทางกายภาพจะแกร่งขึ้นตาม ดังนั้นแม้จะมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง แต่หากมีระดับพลังที่ต่ำก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จในด้านโอสถได้อยู่ดีเฟินฉีลั่วเป็นผู้ช่วยนักหลอมโอสถระดับสูง และนางก็ได้ก้าวข้ามอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณได้นานแล้ว แต่นางก็ไม่สามารถกลายเป็นนักหลอมโอสถได้ เนื่องจากความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของนางยังอ่อนเกินไป เมื่อรู้ว่าตนเองกำลังจะได้รับวรยุทธ์การบ่มเพาะจิตวิญญาณ แล้วเย่หานจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร เย่หานยังคงเป็นเซียนโอสถระดับต่ำมานานหลายปีแล้ว และที่เขาไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้เป็นเพราะจิตวิญญาณของเขาอ่อนแอเกินไปนั่นเอง ด้วยวรยุทธ์พันวิญญาณแผ่ไพศาลนี้ จะทำให้เย่หานสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนได้พร้อมกับเลื่อนขั้นเป็นเซียนโอสถระดับกลาง เย่หยวนพูดถูกต้องทั้งเรื่องยาทลายลมปราณและเรื่องอื่นอีกมาก มันดูเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับวรยุทธ์พันวิญญาณแผ่ไพศาล แม้ว่าเขาจะถูกหวังตงไห่เล่นงานจนเขาไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ แต่ด้วยวรยุทธ์พันวิญญาณแผ่ไพศาลนี่แหละ เขาจะพลิกกลับมาเอาชนะหวังตงไห่ได้อย่างง่ายดาย และในอนาคตการโค่นล้มคฤหาสน์ดวงดาวก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถูกต้องแล้ว พันวิญญาณแผ่ไพศาลคือวรยุทธ์บ่มเพาะจิตวิญญาณ และมันยังเป็นวรยุทธ์ที่สุดยอดอย่างมาก เย่หยวนตอบกลับ ยอดมาก ยอดจริงๆ ด้วยพันวิญญาณแผ่ไพศาลนี่แหละ หวังตงไห่ชะตาเจ้าขาดแน่ ฮ่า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 เย่หาในตอนนี้ทั้งตื่นเต้นและดีใจอย่างมากในเวลาเดียวกัน หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็นึกอะไรบางอย่างได้จนทำให้หยุดดีใจไปดื้อๆเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อคิดได้แบบนั้นเขาก็เอ่ยปากถามลูกของตนในทันที หยวนเอ๋อ เจ้าบอกว่าวรยุทธ์ทั้งสองอันนี้ เจ้าได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านเซียนใช่หรือไม่ แล้วในอนาคตท่านเซียนคนนั้นรู้เข้าว่าเจ้าแอบไปเปิดเผยทั้งสองวรยุทธ์นี้กับคนอื่น ผลที่ตามมาอาจจะหนักหนาเกินกว่าจะชดใช้ได้ อันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับเจ้า ข้าว่าเจ้าไม่ควรมาถ่ายทอดให้ข้าแบบนี้ เจ้าเพียงบอกสูตรยาทลายลมปราณให้ข้าก็พอ เย่หานกล่าวปฏิเสธในทันที เมื่อคิดถึงผลกระทบที่ลูกของเขาจะได้รับ แต่หากคนอื่นมาเห็นสายตาของเขาในตอนนี้ ทุกคนต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สายตาของเย่หานมันเต็มไปด้วยความเสียดาย ฮ่าฮ่าอีกอย่างวัยของข้ามันก็เกินที่จะเรียนรู้ไปแล้ว เจ้าก็จงตั้งใจฝึกแทนข้าด้วยละกัน ฮ่าฮ่า เมื่อเย่หยวนได้ยินแบบนั้น ก็มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบกับจิตใจของเขาอย่างจัง เย่หยวนรู้ดีว่าวิธีการบ่มเพาะจิตวิญญาณเป็นสิ่งล้ำค่าเพียงใด ในหมู่นักหลอมโอสถ และหากนำหญิงสาวที่งดงามที่สุดมายืนข้างๆคัมภีร์การบ่มเพาะจิตวิญญาณ แน่นอนว่านักหลอมโอสถทุกคนจะต้องเลือก คัมภีร์อย่างไม่คิดเลย อาจกล่าวได้อีกว่าผู้ใดที่ครอบครองวรยุทธ์การบ่มเพาะจิตวิญญาณนั้นจะเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด รวมถึงอำนาจและชื่อเสียงมากมายที่จะตามมา ดังนั้นคงไม่มีคนโง่ที่ไหน ไม่ต้องการจะเรียนรู้มัน ทุกคนรู้ดีว่าความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือจิตใจนั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับนักสู้ หรือแม้แต่นักหลอมโอสถก็เช่นกัน แต่เยหานได้ละทิ้งโอกาสทองนั้นไป หากเขารับมันไป เขาก็คงประสบความสำเร็จและกลายเป็นเซียนโอสถระดับสูงอย่างแน่นอน สิ่งต่างๆที่ตามมาอย่างเงินและอำนาจมากมาย ก็จะเป็นของเขาในทันที แต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธมันลง เมื่อคิดถึงความปลอดภัยของลูกตัวเองคำตอบของเย่หานมันทำให้เย่หยวนช็อกไปดื้อๆเมื่อเขาได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง เขาก็ได้รับความทรงจำของเย่หยวนในอดีตมาด้วย ดังนั้นเขาจึงรู้ทุกอย่างตั้งแต่เด็กจนถึงบัดนี้ เย่หยวนรู้ดีว่า ตัวเขาในอดีตไม่ใช่ลูกที่ดีเลย ไม่เคยทำให้พ่อของเขาภูมิใจเลยสักครั้ง แถมยังทำให้พ่อของเขาผิดหวังมามากมายนับครั้งไม่ถ้วน แต่แม้จะเป็นแบบนั้น พ่อของเขาก็ยังคงห่วงใยและอยู่ข้างๆเขาเสมอ ไม่เคยทอดทิ้งเขาเลยแม้แต่สักครั้ง สิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อจิตใจเย่หยวนอย่างมาก และจู่ๆก็มีหยดน้ำสีใสบริสุทธิ์ไหลออกมาจากดวงตาของเขา